ได้ยินนั่นเอล่าเว้ามานั่นก็ได้เข้าไปถามทางนี้
อืม
บัดนี้แหละข่อยก็ก็เลยอันน่ะโทรหาเราบัดมันบ่ติดนั่นก็ชัดเจนแฮงดีได้เพิ่นก็ส่งรูปผู้ว่ามาเนาะผู้ว่าแบบไม่นุ่งเสื้อนั่งอยู่ดีๆนี่แหละ
โอ้ส่ง
ข่อยก็เลยบอกว่า
สามูส่งผู้ผัวให้เจ้าเบิ่ง
โอ
เอา
้
แบบอยากเปิดเลยอันนี้เนาะ
แบบอยากเปิดเลยอยากให้คนเห็นนะว่ารูปร่างแบบประมาณนี้
เออเออ
มันอันนี้นะเนาะ
มานั่นเออประมาณนี้แหละ
เออได้เป็นเป็นจังไดหน้าตา
โอ้ ข่อยยังให้เจ้าเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่ามัน บ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งแพรแล้วข่อยบ่อยากอันนั้นโอ้ยไปหา
เออ
อืม
คู่หาคิง
หาคู่หาคิงแบบไหน
เออเอา
หาคู่หาคิงแบบ
นะ
เอาไก่ฮอดยามหนาวเลยเนาะเจ้าก็ได้
แมน
อันเดือนสิบสองมา
แมน
ไปหาแล้ว
ฮอดแล้วติ ยาวอัน
นาวเดือนสิบสองเพลงเพิ่นก็ยังมีอยู่
อ่า
จะหาคู่หาแข้งเลยเนาะ
เออ
เออ
ธรรมดาของอ่าสาวโสดแล้ว
อืม
หาคู่หาคิงแล้ว
สาวโสดลูกติ๊กเนาะ
ถามมาละที
อ๋อเป็นยังอะนะ รถตามกัน อ่ะโอ้ ตามกันอยู่นี่เลย้นี่รถจักรเลย
โอ โธ่ เนาะ
โอ้สาวเอิ้น ได้
นะ
โอ้คน
นะ
ไม่ได้เป็นหยังบ่เนี่ย อืมรถใหญ่เนาะ
แม่นรถอันนี้มันเบียด
โอ้ มาเบียดกันกับรถจักรรถใหญ่ โอ้แต่ว่าคนก็เป็นเอาไปห้องหมอแต่ว่าดูว่าบ่ได้เจ็บเนาะ
เนี่ยน่ะไปห้องหมอได้บ่
ไป โอ้พอดีพ่อทั้งสาวอ้นเพิ่น เพิ่นใน
เป็นสบายดี
โดยสบายดีอยู่เนาะ
อืม
ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปเวียกเพื่อนพี่น้องเลยเจอน่ะรถใหญ่กับรถจักร เสี่ยวกันเมื่อกี้นี่
อืม
โอ
คน้แต่ว่าคนเจ็บคือบ่เห็นเนาะ
คนเจ็บบ่เห็น
ยัน ยันมานี่เลยนี่
แม่เนี่ยมาเฮ็ดแผลอยู่นี่อยู่จะลงหมอ
เพราะว่าจะเป็น มันจะเป็นแม่นห้องหมอนั่นนั่นนี่
หมอ ภาพเราเวียดเนาะ
น้องพิงเห็นนี่น้องพิงญาติคือหยังนี่
หม่องจุ๊บเราอะ <laughs> อ่ะบ้านนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางเฮากะ อยู่หม่องอันใด ยังหม่องอัน
ไอ้สามแยกเอ็นปิ้งไก่เนี่ยปิ้งไก่เซโน่น่ะแม่น
สามแยกปิ้งไก่เซโนเลยเนาะ เมื่อกี้นี่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มากำลังไอ้
สามแยกตั้งแหง
ขนอยู่กินนี่กำลังเทกทางเพิ่นเอิ้นเนาะ
เออ เทกเลย
โดย กำลังสีเดินทางไปเวียก คือเก้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยไประหว่างเดินทางพ่อเกิดเหตุบ่ดีปานใดเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
นี่แหละการเดินทางการระวังระวังเฮาบ่ตามเพิ่นเพิ่นมาตามเฮา
อืม
งาความอันตรายก็มี ทุกแห่งทุกบ่อนเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าใหญ่บ่ว่าน้อยเนาะ
แม่นบ่ใหญ่บ่น้อย เบิ่งข่าวอยู่ประเทศไทยเฮาตอนนี้โอ้เป็นหน้าที่ว่าโศกเศร้าขนาดเลยว่าทองมีตอนนี้
แม่นบ่
ข่อยเบิ่งเท่าไรน้ำตาข่อยออกน้ำกูเทื่อ
เออ เออนี่ นี่แหละก็จะว่านะมี
ไอ้รถทัวร์นี่สิพาเด็กนั่นไปเที่ยวหรือว่าไปจัดงานแบบอีหยังนี่แหละพานักเรียนไป แต่ผู้เสียชีวิตนี่ข่อยบ่ฮู้ว่านักเรียนเสียเท่าไหร่แต่ว่าอันนั้นครูนี่หรือว่าอาจารย์นี่เสียสามคนผู้หญิงเบิดเลย
อ๋อ เจ็ดสามคนอ๋อ
แบบ ระหว่างเดินทางนี่รถทัวร์อยู่น่ะนมอรังสิต อันเกิดเหตุนะ
อ๋อ
แต่บัดนี้อันรถอันตีนแตกรถทัวร์นะรถตีนแตกนะอาจสิแบบไปเฉียวไปเฉียวรถเก๋งรถยางรถอันนายเบนนั่นจนมุนเบิดไปแล้วก็มันอาจสิเกิดอันความร้อนตีนของรถนั่นแหละแล้วมันระเบิดขึ้นมัน
ระเบิดขึ้นแล้วก็
ระเบิดขึ้นไปถึงแก๊ส
ใหม่เลย
ไม่ ทั้งคู่บางคนก็รอดชีวิตไปก็โศกเศร้าให้ เนาะก็มาไล่ของคนมาตอนมื้อมื้อนี้หรือว่า
อืม
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นตาอีตน เบิ่งคลิปอะไรอดน้ำบ่บ่ได้น้ำตาออกน้ำแบบถึกภัยกับภัยก็โอ้บ่มันกับบ่ดี
เออ แม่น
เรื่องเกิดเหตุตัวนี้มานี่เนาะ โดยอ่าจังใดก็ระบอกระวังในการเดินทางเนี่ยเด้ออยู่อยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะโดยอยู่ ลาวเฮาก็คือการพ่อพี่น้องเอ้ยการ
แม่น
ไปนำรถนำลานี่แหละความปลอดภัยมันก็ มีบ่หลายมีแต่เฮาระวังเอาเองเฮาเนาะ
เอาเอาระวังอยู่
แม่น โดยปะวันนี้ ขอเดินโตไอ เดินไปไปไปเวียกก่อนเด้อขอตัวไปเวียกก่อนบัดนี้ให้พี่น้องเอ้ยสิไปหม่องไรเนาะถ้าติดตามน้องกันอีกคลิปนี้แหละเนาะเนาะเมื่อกี้นี่ระหว่างเดินทางคือเฮา ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกิดเหตุบ่ดีปานใดเมื่อกี้นี้เนาะดีทางสบุนเดินทางมา เพื่อนของน้องสมโอ ดีเห็นทั้งรถไงกับรถจักรตามกัน โอ้ยมีแต่เรื่องบุดีตอนนี้ โอ้ทางอ้ายเราก็กองแกงกองแกงอยู่คนเดียวปะนี่ อ้าย เงียบเงาอีก คือเก่าคือเดิมน้อยเนาะ
อยู่ผู้เดียวโดด
มือเดียวโดด สบายดีอ้าย
โดยสบายดี
โดย ติดหวาน
มาคำน้ำเนี่ยเนาะ
โอ้มาส่งน้องพิงแล้วเฮากลับเขาบ้านได้ทั้งพอน้ำพิงเพิ่นบ่ได้ไปนำมื้อนี้ ไปเฮาไปนำพอตู้น้องเบล ไปกลับไปรถกินยาแล้ว นอนบ่ฮู้เมื่อ
อืม
ใส่ยาไปฟรีอย่างละซองรถอ้อโธ่
กินยามันกอมนอนเถอะนะ
โดยบัดนี้บัดมันมืดฝนแน่บัดนี้ อืม ติดเรียบร้อย บานสุดท้ายบ่เนี่ยไอ้
แมน
โอ้ บานสุดท้ายเลยว่าห้องยังก็ติดเรียบเรียบร้อยบ่ได้บ่นี่
แล้วบ่แล้วแต่แต่ยังบ่ได้เจาะลูกกรอย่างเดียว
อืม มันจะใส่แต่ลูกกรอย่างเดียว มื้อนี้
มีแต่เจาะหู
เจ้าหูอีก บ่ทันเนาะมื้อนี้เนาะอ้ายเนาะ ทันอยู่บ่
ทันอยู่หรอ
โอ้ขอโทษด้วยอ้ายเด้อเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน
ไปตัวนี้แล้วกันจอหนึ่งบ่ยากหรอกจอนะ
อืม
จอหูซื่อๆนะ
เจ้าหูใส่ลูกบอกลูกบิดนี่ใส่ลูกบิดมันหูกระต่าย
แทงบ่ตาย
หูกระต่ายน่ะดีฮะวะ เนาะเพราะว่าไอ้อนาคตเวลาไม่เหี่ยวอะมันจังบ่อันตะมันจังบ่นั่น อืม อ่ะ สุดท้ายแล้วว่าต้องมีนี่
บ่
ใบสุดท้ายเลย
โอ้
มาอีกบืนนี่เห็นเล่าแล้วบืนจะไปอยู่ใช้แล้วบืนนี่ให้รถเลย
แถววัดไปอยู่ก็ได้
แถววัด <laughs> เอาว่าไปแล้วพูดว่าเห็นของน้ำบ่
ว่า
อืม
ไปกับไปห้องน้ำเนี่ยก็ไป
สบายดี
โดย
อืม
เอาแนวสู้กำลังให้รถก่อนมานี่
มันนั่น อันนี้มันอย่างแห้งแล้วเนาะ
ก็บ่ปานใด
เออแต่ก็ยังนั่นอยู่
แต่ก็ดีอยู่ไอ้เขา
แหน่
แต่ว่าบาง
เบิ่งนะ
บางอันนี่เนาะเอามาเนาะ
แบบชืดเหี่ยวเนาะ
แบบนี้
ตัวมันบ่แห้งก็บ่แห้งอะไรนะ
เปียกยังนั่นเลยล่ะ
แมน บาจะ
แต่บัดเอามาใส่แล้วบัดนี้พอมันแห้งเข้าไปแล้วก็ยะไปหมดแล้วบัด
อืม
แห้งซอดแล้ว
อ่ะ อ่ะ
อ่าขอบใจขอบใจโอ้ผู้เดียวเห็นไม่สองอย่างเนาะ
เดือกเลย
เออเลือกเลือกเลือกเลยให้เลือก
เดือกเลยดิ ให้เดือก
ผู้ผู้เดียวมีสิทธิ์เลือก
มีชิเดือก แต่ว่าชองต้องชื่อมาแบบเดียวกันอย่าตีกันเด้
เออ มีสิทธิ์เลือกได้กันโชว์
ทำสอง ติดแดวเรียบร้อยแล้วบานประตูประตูเฮือนห้องแห้งเนาะอืม เมื่อวานนี่ปงเยี่ยมมื้อนี้บานใหญ่
แม่น
ถือว่าไหวอยู่ได้แค่คนเดียวนี่
อยู่ขับกบเมียนเลยเด้ก็มัน
โอ
กบใส่กบอันนั้นไว้ตั้งแต่นี่อยู่เนาะ
อีกอย่างก็กบเมีย้นเมียนแต่มื้อนั้นเนาะ มากบใหม่ก็มีแต่สามบานนี่บานนี่กับบานนี่กับห้องนี่แล้วที่ยังบ่ได้กบมื้อนั้นน่ะแม่น
เตรียมมาใหม่นี้เนาะ
โม
ที่ยังบ่ได้กบกับตัวนี้
เพราะว่าทั้งนี้เรามื้อนั้นเนี่ยเรากบไว้ก็นั่นแหละ
กบเมียนแน่แล้วก็สิไว้ก็ได้แต่นำกำหนดสามมื้อนะ
อืม
อืม จำนวนกับสามมื้อใส่นี่
เออผู้เดียวเฮ็ดนะ
เดี๋ยวเฮ็ด ถือว่าโอเคอยู่เนาะว่าถือว่าไหวอยู่ได้ สามมื้อ
มันบ่ได้มีไม้แนบบ่
จังหวะ
มันมีว่ามันได้บัดว่ามันแห้งมันหยัง
ก็เอามาบ่สุดทับอิฐนะยานทำมีก็มีแต่สุดทับอิฐแต่ยังบ่ได้หลอกมันทั้งนั้น
อืม โดย
อืม
ถึงสุดที่สองหมู่บ้านแล้วบ่ได้มาดอกว่า
คือสิบ่มีแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยไม่แน่ว่า มันแนมเห็นนะมันไม่แน่ว่า
ได้บัด เออได้บัดอ้าแล้วเนาะ
หูน้อยๆมันก็แนมเห็นมันก็แนมซอดหูน้อยๆก็ได้
ยิ่ง ยิ่งบัดบัด บัดมันแห้งมันแห้งกันนั่นนี่ได้บัด
มันแห้ง
แม่น
มันเหี่ยว
มันเหี่ยวเข้าไปมันแห้งเข้าไปมันแห้งอ้าเลย
ยังสิเหี่ยวอยู่เรื่องเหี่ยวนะ
ยังเนี่ยยังอีก
อืม
แต่มิดอันปิดอันนี้
ตอนที่ชาเนี่ยออกมาแต่บ่ายโมงพอได้ไอ้เบิ่งรถก็จะเพิ่นตามกัน
ลำบาก ตามกันอยู่ใช่
รถ รถรถรถพ่วง
อยู่หม่องสามแยก สามแยกปิ้งไก่
รถรถพ่วงนะแม่นรถพ่วงกับรถจักร
เซโน่บ่
รถแต่ว่าบ่เห็นคนนั่นเจ้าของรถ
รถจักรติดติดอยู่นั่นเลย
ติดอยู่พื้นรถอัน
อา
รถพ่วงเลย
เออ
มันก็บ่เป็นตลอดเนาะคนบ่น่ะเนาะ
จังว่าแต่บ่เห็นคนเขาแต่ว่าเขาว่าเพิ่นเอามาห้องหมอก่อนเพราะว่ามันใกล้ห้องหมอลาวเวียด
จังว่าแต่บ่เห็นนะคนเจ็บน่ะ ย่าน มันใกล้ของหมอเด้ใกล้ของหมออัน
ลาวเวียดนะ
ดาวเวียดนะแม่
หม่องสะบัวเว้าจันพามาสะบัวดูดน้ำนะ
แม่น
อยู่หั่นแหละ
ตรงสามแยกพอดีนะ
อืมอืมบ้านนี้ให้รถงานเข้าเราโทรหาทางรถเราบ้านนี้ ไประหว่างเงินทางเราคุยโทรศัพท์มาหาทางแม่ตู้ก่อน
อืม
อ๋อ ไปบ่เสียงบ่
เสียงบ่
โอ้
เสียงบุญมาจ้ะ ไปนึกว่าบ่บุญได้กิน
อืมโอ้ โอ้ หลังในยิงเนาะเจ้าเนี่ยบ่เปิดแว่นน้องเลย
กระจกกระจกเราเปิดยาก้บ่จ๊ะ
โอ เฮ้ย ไปทางไหน
เข้าพุ่นบ่มันเข้าบ้านในบ่
เลย เว้นน่ะเห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียงช่องเข้าไปมืด โอ
เอาเดี๋ยวตามไป
้เลยเลย โอเคโอเค เดี๋ยวตามไปเลย ไป <laughs> มาป้าซัน ไปซันน้อยรถเราชีนี่ก่อน
บ่แล้วที่เอาอยู่
<laughs> อ่า คุณเห็นยังตู้ ทางนี้
มึงแม่หมดเขาบางงามต้มบางงาม
ฮะ
ต้มหมดงาม
ต้มมุนงาม
โดย
ว้ายสั่งว่าให้ต้มมุนงาม
โยมีแต่หมดมันเชื่อ
บ่ ยังนี่นะอบยังนี่นะ
อันน้ำต้มเข้มมันไข่
อืม
ตายแล้วแล้วบัดนี้เนาะเชื่อ
ยังไก่ตอดมา
ไก่ตอนมา
เคยเห็นแต่หมาไล่คบไก่มาดิมา
อ่าสบายดี
โดยสบายดี
โดย
แล้วเด็กๆไปโรงเรียนเบิดแล้วบ่
โดย
โอ้ ไปโรงเรียนเบิดสมอยจะมีไอ้น้อยค่ะ
มันอยู่กระท่อมบ่
อืมทอมทำใจผู้ไอ้น้อย
โดย
เนาะ โอ้ สมอยจะมีเลย อาจจะบ่ได้เข้ามาแล้ววันนี้นั่งลอยเบิ่งไอ้น้อยก่อน โอ้
รับบ่
เราเอาเลขมาจ้าไอ้น้อย เนาะ เอาเลขเอายังนะผู้
ฉันเหลวบ่ตอบบ่บอก บ่จัก
<laughs> แม่นบ่จัก โอ้ทางไอ้รถเราไปเวียก อืม ไปเวียกก่อนเราอะ โอ้ เนาะ จัก
ไล่แล้วเนาะ
ไป ปุ่นเอ้าสาวนวลมากับไพ่ชานั่น
เกินสี่โมง
เออ สบายดี
มาคนเดียวดีเด
มาคนเดียวบ่
้
น้องสาวบ่ได้มานำมื้อนี้เนาะ
น้องสาวมันมานำไปโรงเรียน
ไปเรียนแล้วเนาะเรียนอยู่บ้านเฮาบ่เพิ่นน่ะ
อยู่บ้านไม้
บ่มาบ้านใหม่เนาะ
มอยัง
มสามมสาม
มหยังมสาม
อืม
อืม
จ้างเอาแล้วแต่เดือนเดือนสองแสนสองแสนมานี่นะใกล้ๆกับสองแสนเลย
มสาม
ไอ้นั่นบ่จ้างขี่รถนั่นน่ะบ่
จ้างขี่รถ
เขาสิไล่เป็นนั่นเบิดได้บ้านเฮาน่ะ
อืม
ไปได้ไร
เอาบ้านเฮานั่นก็เขาก็สิไล่เป็นนั่นแล้วบ่ใกล้ไกลก็
เอ
อ
อ
เรื่องรถืนะเรื่องรถที่ว่าไปเรียนน่ะ
ม รถรับส่งแล้ว
ใกล้
แม่เพิ่นสิเพิ่นสิไล่เอาแบบนั้นเลย
เนาะ เป็นหัวคน
หัวคนเออหัวคนคนละสองแสนกับเพิ่นสิไล่กัน
ใกล้หรือไกลก็แบบว่าขึ้นรถก็ได้เอาเลยถึงเดือนใจเพิ่น
เออแม่น
อืมตอนมาท้องมีตอนนั้นเท่าไรจ้ะนะ
หกสิบพัน
หกสิบพัน ตอนยังไม่ได้เอาข่อยไม่ได้เราลันขับรถดันช่วงเรียน
หกสิบ อ่าครับ ส่งนักเรียน
อย่าเราข่อยบ่ได้ผ่านดอกตัวนี้ <laughs> อืม
หกสิบพันบางไอ้ แบบว่าเพิ่นบ่มีให้ก็ห้าสิบพัน
เออ
อืม
แบบต่างคอต่างนั่นได้ติ
ตั้งแต่ เออตั้งแต่เพิ่นบ่มีว่าหยังก็เออเพิ่นให้ห้าสิบก็ห้าสิบ
ไปเองว่าเรียนแต่อันห้องปห้าเนาะจบในหันแล้วก็แล้วบ่ได้มาออกพันใหม่แล้ว
เออ อืม หาชิมานี่บ่
โอ้ยมาโดนแล้วนั่งดินกับืเรานะ
อ ม โดยเพราะว่านี่ก็
นั่งกินข้าวกินน้ำ
มาส่งน้องพิงแล้วเข้าไปเจ็บหัวคือหัวสิแตกนี่กินยา
เอ้า สั่งว่าแท้เป็นหยัง
แบบว่ามันหน้าตากฝนตากหยังใช่ไหม
มันเมื่อวานนี่บัดฮ้อนนี่บ่
อืม
เออแม่น
ฮ้อนแบบ
บัด
แน่มัน
ไปกินน้ำปั่น
พออันนั้นเมื่อบัดฝนตกบัดนี้มันก็เลยแม่นอากาศ
เปลี่ยนเนาะอากาศ
เปลี่ยน
มันเปลี่ยนมันก็
เปลี่ยน
อากาศ
แบบคือเก่า
เราสิบ่ได้มาได้ได้โทรหารถเราทางเบิ่งถ้าอ้ายเราแล้วเลยก็อาจสิจ่ายค่าแห้งเลยถ้าบ่บ่แล้วก็
อากาศเปลี่ยนมันก็ นั่น
อืม
อาจสิเป็นมื้อใหม่พุ่นแหละ
แล้วละบ้าเฮ้ยมื้อนี้นะยังหน่อยเดียวนึง
แต่มื้อนี้หั่นเราสิเพื่อใช้อันนั้นเด้
อืม
ใช้หูกระต่ายใช้ลูกกร
โอ้ โอ้
ยังหลายอย่างได้ชะนวนได้จะคิดว่าเบิ่งแล้วยัง
ว่าเรา
โย
อยาก
อืม
เห็นอัดข้างหนึงเนี่ยเฮ้ย
ได้เลยก็สิอันนั้นน่ะเราเลยก็
เอ
โดย
ว่าเราว่า
อ
แต่ว่าอาจอาจสิแล้วหรือว่าบ่แล้วก็เป็นมือใหม่ก็ได้แต่ว่าเราก็บ่
มื้ออื่นก็ได้
แม่นแล้วแล้วมื้อนี้หาแต่ว่าซุซุมโตสิถาบ่เท่านั้นแล้ว
ได้ยาก อืมแม่น
เออ
เออเฝ้าไปรับลูกรับเต้าเนาะ
<laughs> นั่นแหละ
นี่
เออ
เวลาจำกัด
ก็
มันแล้วแล้วแล้วซะ
บ่ได้ยินว่าอ้ายเราก็มีงานรับผิดชอบอยู่เฮือนเอ้ยล่ะแล้วก็อยู่วัดป่าตอน
อื ม
ก็สิอยู่
นี้เนาะ
อืม
แถวๆนี้แหละเนาะวนเวียนไปมาอยู่นี่แหละ
แม่น เออนั่นใดกับอื่นก็ยังสิได้เข้ามาอีกอยู่เพราะว่า
เออ
สิเอาไม้แป้นไปส่งเพิ่นเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เอาไป
แม่น
ว่าสิไปส่งมื้อนี้ก็บ่ไหวอีกเด้อว่าสิครอบเสาน้ำฝนอยู่นี่
อืม อืม
เวลามันจั่นจ้อ
อืมเป็นได้คือเห็นเข้าไปหาทางสาวน้ำฝนได้ได้พ่อแล้วก็ว่าทางน้องโมเพิ่น
แม่น
บ่ได้กลับมาบ้านบ่
แม่นก็ตามที่ว่าอันข่อยฮู้รายละเอียดเนาะก็คือแบบว่าเรานั่นไปอยู่น้ำผู้ชายหั้นแหละ
อ๋อ
อ
ไปือยู่น้ำผู้ชายแล้วก็อยู่นอนกินน้ำเขาว่าไงซะ
ม
ปลาเฮือนปลาซานไว้อยู่พี่เลย
แม่นแม่น
โอ
บาด
เว้าแล้วก็หลอก้ไพ่ก็ห้องบ่มอดนะเมื่อนั้นนะคะ
เออปล่อย
ป้า
ไทยล่ะเขาปิดว่าข่อยบ่กล้าเข้าได้อย่าว่านี่
เลย
ยันเครื่องของ
หั่นนี่
เออ
เฮียเนาะ
<laughs> อ่า
เนาะย่าน
อ่าเว้าบ่ได้เนาะเฮาเหยียบห้อยผู้ร้ายเว้าง่ายซะก็เลย
นั่นนี่เฮียก็โอ้เว้าแล้วเออ
อืมอืม
บ่กล้าเข้าที่เขาล่ะลอยเพียง
สมมุติว่าของเพิ่นเฮียก่อนแล้วบัดเฮาเข้าน้ำลังเฮ็ดจังได
แม่นแม่น
พอดีเลย
เนาะ
แม่น
เออ
ก็เลยว่าเห็นอยู่ข่อยก็เห็นอยู่บ่เห็นข่อยก็ออกมาเพราะว่าข่อยก็ คือว่าหั่นแหละมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ทำตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเสนอมาเนาะแล้วก็ซื้อสิ่งซื้อของเครื่องอยู่เครื่องกินแล้วแหละเพิ่นก็สงสารน้องมนต์
อืม อืมอืมอืม
เฉพาะสามโมเองก็เพิ่นก็บ่ปานใดเพิ่นก็เว้าจังซี่ตรงๆเลยอ่า
บ่สงสารเนาะน่ะใหญ่แล้ว หากินได้แล้วนะ
แม่นแม่น
แต่ผู้น้อยนะ
อืม
แต่ที่นี่ได้ก็มาถามเราได้ให้เราไปนำข่อยว่าทางที่ดีมันยังบ่ได้อันน่ะหึงปานใดข่อยว่าให้ชุมเจ้าเนี่ยเป็นเป็นเอื้อยน้องกันแล้วไปนำเราซะหาจักบอนอยู่ข่อยว่า
อืม แต่วันใด
ตอนนี้หั่น
ผู้บ่าวที่เราไปอยู่น้ำนี่คนบ้านใด
คนอยู่แถวสวรรค์
อื
คนอยู่แถวสวรรค์แล้วไปยืมเขาลุนเนี่ยบ่
ม
ก็ตามที่ว่านั่นน่ะตั้งแต่เราเที่ยวไปเที่ยวมาแหละสบุญได้เฮา
อ
ตั้งแต่ช่วงเห็น
บ่ฮู้ซื่อๆ
ืม
แน่บ่เห็นแน่ช่วงนั้นแหละเนาะ
แม่ นแม่น
แต่เฮือนแล้วคุณบ่จักเนาะ
จังว่าข่อยก็ยังบ่แน่
เพราะว่าช่วงมันสิมีช่วงหนึ่งนะที่ว่าไผบางคนเข้าไปกับบ่พ่อแล้วเนาะ
ในระยะหลังเฮือนแล้วพี่เนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่นหลังจากที่
เฮือนแล้วบ่ได้โดดบันไดช่วงว่าเจ้าสิไปนั่นน่ะให้พาเราไปปลูกเครื่องปลูกของอะเด้เราก็อยู่แน่บ่อยู่แน่ช่วงนั้น
แม่น
แม่น
บ่จักเนาะ
บางมื้อก็พ่อบางมื้อก็ช่องสามมื้อจังพ่อแล้ว
ยันช่วงนั้นแหละข่อยว่า
อ
ทีนึงนี่แหละช่วงนั้นก็
แต่ข่อยืเองอันชัดเจนแท้น่ะข่อยมาอันได้ยินนั่นเอล่าเว้ามานั่นก็ได้เข้าไปถามทางนี้บัดนี้แหละข่อย
ม อืม
อืม
ว่าก็ก็เลยอันน่ะโทรหาเราบัดมันบ่ติดบัดนี้
อืม
ข่อยละว่าอันมื้อนั้นก็ชัดเจนแฮงดีได้เพิ่นก็ส่งรูปผู้ว่ามาเนาะผู้ว่าแบบไม่นุ่งเสื้อนั่งอยู่ดีๆนี่แหละ
อืม
โอ้ส่ง
ข่อยก็เลยบอกว่า
สามูส่งผู้ผัวให้เจ้าเบิ่งเอ้า
โอ้
แบบอยากเปิดเลยอันนี้เนาะ
แบบอยากเปิดเลยอยากให้ข่อยเห็นนะว่ารูปร่างแบบประมาณนี้
เออเออ
รุ่นนี้อันนี้นะเนาะ
ประมาณนั้นเออประมาณนี้แหละ
เออได้เป็นเป็นจังไดหน้าตา
โอ้ ข่อยอยากให้เจ้าเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่ามัน บ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งแพรแล้วข่อยบ่อยากอัน
เออ
อ
นั้น อื
ื
ม
มยาซะ
นะ
เดี๋ยวสิค่อยเอาคลิปลงบ่ไล่เนาะ
แม่นแม่นแ
แม่น
อืม
ต่ว่าเราก็นุ่งส่งอยู่แต่ว่าปะแต่ห่างกายซื่อดอก
อ
แม่ว่าเสื้อผ้าบ่
เพิ่นถ่าย
ืม
คลิปมาได้นึงเนาะข่อยก็เลยว่าเอ้าสามโมออนดินโทรศัพท์แล้วข่อยว่า
ได้ใส่
อืม
บัดนี้เราก็ส่งเสียงไปว่าสามโมเอ้ยว่าซั่นเจ้าอยู่ไสอันนี้
อืม
อืมเพราะว่าเพิ่นทักมาฮูบมาแล้วนะข่อยก็ส่งเสียงไปโลดบัดนี้
อืม
เออเจ้าอยู่ไสข่อยมีเวียกกับเจ้าอยู่ว่าเจ้ามามื้อใดได้บอกข่อยนี่เด้อ
เออ
อืม
บัดนี้โดดยังเว้าบ่ได้อันนั้นนะโดดจักหน่อยบล็อก
บอกบอกเฟซเจ้าเลย
บล็อกข่อยบัดนี้อืม
บล็อกเฟซเลยบัดนี้
อ๋อ
บล็อกเพจบัดนี้แบบว่าคล้ายๆบอกว่าให้ติดต่อพัวพันกันหั้นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเนาะจังว่าแท้อันนี้มาเขาหอมพี่จัง
เออ
อืม
ควันเห็นว่ากันเนาะ
ไป
เห็นว่าเรายืนคนได้นี่นะบ่ปาก
แดดได้เนาะ
โยอะไรว่าอะไรมันกะนั่นแน่เนาะ
บ่เว้ากัน <laughs> เว้าแล้วกัน โอ
อืม้แต่ก็แบบว่า
กะสร้างว่าเนาะ
อืมแบบว่าอัน ข่อยก็เลยว่าป้าโต้ข่อยละว่ากิสิอัน เป็นหยังคืออันบล็อกข่อยแบบนี้หั้นนะเฮาก็รู้สึกอยู่ว่าเอ้าเราเฮ็ดได้ขนาดนี้บ่นะบัดนี้มา
อืม
อืม
ฮู้ดังๆนี่ เราว่าผัวเราเป็นคนบล็อก
อ๋อื
อ ม
อาจจะเอาสิให้อยู่ไปจักชงฮู้ข่อยไปเฮ็ดหยังประมาณนี้ไปจักเนาะ
แต่ว่ายันลบรูปลบ
แน่น
อืมอืม
รูปออกบ่เป็น
แน่
อืมอืม
สิประมาณนั้น
บล็อกเลย
อืม
บล็อกเลย
อ๋อบอกเลยแบบนี้ กะแบบนี้แหละเนาะ
อืม
แต่ว่าเรื่องถามว่าน้องโมมีผัวหรือว่ามีคู่นี่ก็ถามว่าผิดบ่กะบ่ผิด
อืม
ก็บ่ผิด
เนาะสำนวนเนาะเพราะว่า
บ่ผิดแล้ว
บ่บ่แปลก
เราเราบ่ได้มีผัวเนาะ
แม่น
แต่อย่างหนึ่งนี่คนที่เราไปอยู่นำนี่บ่ได้เป็นลูกผัวคนอื่น แล้วก็บ่ได้แย่งของใคร
บ่บ่ได้แย่งใคร
หรือว่า เป็นชายโสดเนาะ
ใช้โสด
ถ้าละ
ถือว่าบ่ผิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าแท้จริงบ่เอาแท้จริงบ่อันนี้ก็เฮาก็ ขันลักร้อยแหละไปอ่าลักร้อยเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าสิมาอยู่นำกันว่ามื้อใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
นี่ก็คือว่าตัวนี้เราก็บ่ได้มาระยะหนึงแล้ว
อ่า
คือว่าไงตอนนี้หันทั้งผู้ใหญ่เพิ่นนี่โทรหาทั้งสบุญว่า
อืม
อยากให้น้องโมนี่มาอยู่เฮือนอยู่ช่องถ้าสิเป็นจริงจังดีนี่
อืม
คือบ่เอากันมาเปิดหูเปิดตาหรือว่าเปิดโตเลยอยู่พี่เลยแต่สิไปรับรับล่อเฮ็ดหยังอยู่พุ่นเนาะ
อยู่อยู่อยู่พี่ อยู่เฮือน อื
อืม
เฮือนชานก็มีผู้รักผู้ใหญ่สร้างให้แล้ว
ม
ก็เป็นหยังคือป้าถิ่มเครื่องของเนาะประมาณนี้แหละ
ก็ เท่าที่ค่อยเบิ่งเนาะตามภาพเนาะ
แม่น
บ่อนเราอยู่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกสะบุญเลย
อื
แบบคล้ายๆแบบอยู่กระต๊อบหั้น
ม
อ
นะอ่าอยู่กระต๊อบแบบว่าอาศัยดินให้หยังเขาอยู่ประมาณนี้แหละ
ืม
อ๋อแต่ว่า
อืม
ก็สิบ่มีปานใดผู้บ่าวก็
คือว่าแหละ ขับ ขับที
อ่า
ขับทียังขับทีอยู่ได้ขับใจอยู่ยาก
ครับใจอยู่เนี้ย
หักแท้เด้
เออ
กำลังหวานตอนนี้
บ่
แม่น
บ่อาบน้ำหามือก็หอมหัว
อืม
หักแท้มีอยู่จริง
อ่า
แม่น
แม่นแม่นตัวนี้แม่น
ก็ แม่น
อ่า
ค่ะตอนนี้เพิ่นก็เป็นเรื่องมันธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถามว่าผิผิดบ่ที่น้องโมไปก็บ่ได้ผิดเนาะมีแต่ว่า
อืมขึ้นอยู่กับใจเรา
น้องเพิ่น ถึงกับใจแต่ว่าขอแต่ว่า
แม่น เอาลูกกับ
ขออย่างเดียวที่ผู้ใหญ่ว่าขอแต่ว่าไปอยู่กับผู้ชายแล้ว
อ่า
มีมีท้องมีไส้แต่ก็เวียนผู้ชาย
เขารับผิดชอบใครอยู่เนาะ
ยันเขาบ่รับ
แม่น
ขอนี่นะอืม
ผิดชอบ แต่มาอยู่บ้านเฮาแบบถือผ้าคาท้องแต่บ่มีพอน่ะ มันก็อันตรายเนาะ
อืมแม่นแม่น
เป็นหยังอะนะมาขายลอตเตอรี่บ่ทางนั้นน่ะ
อืม
ย่านอยู่ได้
ขายลอตเตอรี่บ่เท่านั้นน่ะ
เอามาพี่มาพี่สิซื้อนั่นนี่
รางวัลที่หนึ่งว่าดิ
แม่น
ตายเลยได้เฮ้ย
โอ้ยเมื่อไร
ฮะ
เมื่อนะ
โดย
เอาเมื่อไว้เถอะ
ว่าเรามีเรียกด่วน
เนาะ
โดย อ๋อ
อืม
มาขายลอตเตอรี่ใส่แว่นตาดำหนึ่ง
ขายลอตเตอรี่
ตัวเพิ่นพอสั่งเมื่อจริงเราไปเวียกเนาะ
เออ แม่น
อยากมาพอดีพู เราไปเวียก
เด้
ธุระส่วนตัวเพิ่นพี่น้องเลย
อสบายดีเด้อบ่าบุญเด้
สบายดีเป็นจังไดมาของฝากมาจากแขวง
อ เออมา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 ค่อยถามมึงเนี่ย มาค่อยถามเนี่ยนะ
เออเป็นจังได
ถ้าไปเที่ยวไกลนะ
เที่ยวเที่ยวไกลนะใช่ขนมปอกขนมปาล์มนะ
แม่น
เพื่อนพุ่นแล้ว
ไม่ได้เอามา
เอาลงมาพี่นะนี่มันชูงโพดกล้องไปบ่ถึงนี่นะ
เพื่อนดิ เว้าอยู่เพื่อนบ่ได้ก็ได้
อืม
เออ
นั่งเฮิงอยู่แล้ว
อืมนั่งก็ได้นั่งนี่ได้ก็ได้เออ
นั่งอะไรก็ได้ได้ชงขาด อืมได้ชงขาดนะบัวบัว
อัดไปอยู่
ของดีออกแล้วดิ
เป็นนี่ได้ป่ะบุญ
ฮะ
เล่าสู่ฟังหน่อยกว่า
ปาตู
แค่ไปแต่ช้างใช้ปูนเนาะ
คัก
คิดเห็นเมียเห็นหน้าเมียม่อมม่อมบ่
โอ้อยู่กลางทะเลวะ
อ่าเคยว่าอยู่
เราไม่ได้คิดจ้ำจ้าหนาเมียน่ะ
อืม
ลืมเลย
แต่ว่ามันก็ม่วนนะ
ม่วนอืม
มันมีความสุขไปพร้อมนะมันเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง
แม่น
ได้เห็นว่าสร้างป่าสร้างหยัง
อุ้ย
เราได้สั่งป่ะ
เอ้าสร้างป่าเนี่ยสร้างธรรมชาติ
เสือมีบ่
เสือเพียนบ่เสือ
เสือยังบ่เห็น
โอ้
เพียน
เสือก็ยันมีอยู่เด้อเนาะหันมีสร้างบ่
อ่า
ก็สิมีแหละมัน
เนาะเสือเสืออื
หลายสิ่งหลายอย่าง
เลย
โอ
อ่ะ
้
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ก็ถามทางสาวนวลเรื่องของน้องโม
เออ
เรื่องน้องโม
เนาะ
เป็นหยังน่ะ
กำลัง
ฮะ
มาแรงตอนนี้
กำลังมาได้ตอนนี้เจ้าบูฮู้บ่
บ่แล้วบ่ได้
กำลังมาแรง
สนใจเรื่องเรา
โอ้บ่สนใจก็จะถามสามพ่อ
แม่น
ไปกับสิบ่เล่าจังหวะนี้
เนาะ เออ
กินนี่กำลังสิเล่าแหละบัดนี้เราบ่สนใจแหละ
บ่ เออรับบ่สนใจก็อย่าเลย
คือบักเลยบาดนี้
จบจำนี้บ่
ฮะ
เลย
แม่น
จบจำนี้
เว้าเอาเว้าให้ฟังหน่อย
บ่
นั่น
พอแล้ว
เจ้าเจ้าว่าอ่อนว่าข้อยอยากฟังอยู่ว่าสิ
เอออยากฟังอยู่
เออ
เออ
โอ้ยยังฟังอยู่ดิ
เว้าอยู่ แนวใดน่ะที่ไปที่มา
เออสั่นแล้ว
เปิดก็ยังฮู้รายละเอียดบ่ปานใดเนาะ
บ่
แม่น
พี่
ต้องให้สาวนวล
หารักษานวล
เออ โอ้ยไปหาคู่หาคิง
หาคู่หาคิงแบบใด
เออเอา
หาคู่หาคิงแบบใด
นะ
เอาใกล้สิฮอดยามหนาวเลยเนาะเจ้าก็ได้
แม่น
อันเดือนสิบสอง
แม่น
ไปหาแล้ว
ฮอดแล้วติ ยาวอัน
นาวเดือนสิบสอง
อ่
หนาวเดือนสิบสอง
เพลงเพิ่นก็ยังมีอยู่
จะหาคู่หาแข้งเลยเนาะ
เออ
เออ
ธรรมดาของอ่าสาวโสดแล้ว
อืม
ไปหาคู่หาคิงแล้วแม่น
สาวโสดลูกติ๊กเนาะ
ถามว่าเราสิมีลูกมีผัวก็บ่ได้แปลกเนาะถ้าเป็นถ้าเอามาได้เป็นคนหูผู้ดีก็บ่ได้แปลกจังได๋
แม่น
นั่นแหละแม่น
เราก็โสด
แม่นแต่ว่าเอามาแล้วก็พากันช่วยสั่งหากันก็นั่นอยู่ญาติแต่ว่ามันคือผู้ใหญ่เพิ่นย่านตอนนี้คือ
เราบ่ได้นั่น แม่น ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้าง
ย่านไปพ่อคนบ่ดีเนาะ
แม่น
แบบว่าเครื่องของที่ผู้รักผู้ใหญ่ซื้อให้ก็ย่านลักเอาไปขายประมาณนี้แหละแต่ว่าเรื่องจริงได้เรื่องจริงหันเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นย่านเพื่อไว้
แม่น
แม่นแม่น
เพราะว่าเครื่องของนี่ทางผู้ใหญ่เพิ่นวางว่าอยากให้ทาง สืบทอดฮอดลูกฮอดเต้าเพิ่นน่ะน้องน้ำมุนเพิ่นน่ะที่เพิ่นสงสาร
แม่น แม่น
ทุก
สร้างเงินสร้างซ่านน่ะนะ
ทุกเคสเนาะถ้าเคสใดที่ว่าบ่มี ลูกเต้านี่ยากที่จะได้เรือนได้ชาน
แม่น
อันนี้เว้าเรื่องจริงนะ
อืม
แม่น
คือเพิ่นเพิ่น
คือหลักๆนี่มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นอีตนเด็กน้อย
แม่ว่า เด็กน้อยแม่น
แม่นเพิ่นอีตนเด็กน้อย อ่ายกเช่นตัวนี้เรือนนี่เนาะ
อืม
ถ้าบ่มีเด็กน้อยนี่บ่บ่ได้
ก็แม่นก็สิยาก
คือเพิ่นอยากสร้างสร้างให้เด็กน้อยซื่อๆ
แม่น
อืม
แม่นเพื่ออนาคต
แม่น เพื่ออนาคตเพื่อเด็ก
ของเด็กน้อย
ทุกหลังเนาะ
น้อยแหละทุกหลัง
เพิ่นเพิ่นมองเห็นอนาคตเด็กน้อยพู้นที่ว่าเพิ่นสร้างให้
แม่น แม่น
เนาะ
แม่น เนาะป้าฉันว่าทั้งมีมีแต่ว่าทั้งเฮาก็สิได้
แม่น
ให้ทั้งว่าบุญเข้าโตเนาะเฮาก็สิได้ขอโต
เนาะ
กินกะลาสิได้ไปเลิกเรียนนี่ได้ข่อยก็
มีไผอยู่รถน่ะเจ้าคือ
ไป วาสนา
โอ้เพิ่นมานำบ่
โอ้
โอ้มาลูกมาเที่ยวน้ำพ่อ้
โอ
อ่าเปิด
มานี่
พาลูกออกมาอยากออกมา
หูเปิดตาเนาะอ่าอยู่ที่เก่าก็
เออเปิดหูเปิดตา
ไปป้าหลายมื้อเลยเนาะ
ละหลายมื้อเลยอยากมา
เออ
เลยนอนนอน
โดย
เอา
อืม
อ่าแสดงว่าได้ตอนข่อยออกมานั่นเจ้าอยู่เซเว่นเมื่อกี้นี่
แม่น
ชีวิต
อยู่เซเว่นได้ลังกันมาเลย
ไม่เห็นบ่
เห็นอยู่
เห็น
อ่าเห็นก็บ่ลง
เนาะ
เพราะข่อยยัง
<laughs> รถคันมึงใหญ่บ่
ว่าสิขอกินไปซ่อนกันยันเนาะเจ้าบ่ให้กินเนาะ
อืมให้กินอยู่ดอกเห็นว่า
แม่น
ปา
กันเนาะ
จะว่ามีอยู่ไปจ้าข้างใน
มีแต่ประมาณนี้พ่อพี่น้องเรื่องของน้องโมกะมีแต่รอถ่าติดตามน้องกันอีกเนาะ
แม่นแม่น
ว่าสิเป็น
รอ
รุ่นไป
จังได
ถ่าติดตามรุ่นมันกันว่าน้องโมนี่สิเอา
เรื่อยๆ นะ
ผู้บ่าวหรือว่าเอาสามีมาอยู่นำบ่
สิสิแห่มาพี่บ่เนาะ
สิมาเป็นพี่หรือว่าน้องโมสิฮุบพี่ไปพูด
<laughs> แม่น
กะรอถ่าติดตามน้องกันอีกเทื่อนึงเนาะ
เออ รุ่นกันเรื่อยๆไปพี่น้องเอ้ย
รุ่นน้ำกันเฮ้ยพี่น้องเลยจังไรกะมีแต่
เห็นนะบ่ผัวเราน่ะ
นี่
มีแต่อันนี้เด้นี่
เห็นโชเห็นหูเห็นหูเราอะ
แม่น
เราส่ง
คน
แต่ฮู้
มา
ชา
จับเจืออยู่บ่
ชานวลเออกะ
อ่าถ้าสำหรับข่อยเนาะก็เว้าตรงๆอันนี้ก็บ่บ่ปานใด
ขี่ม้าขี่กาวเ
โอ
ประมาณนี้ อ่ะเว้าง่ายซะประมาณนี้
เราก็บอกกล้าเว้าลายเนาะ
อืมนั่นแต่ว่า
แม่นแม่นแต่ว่าเฮาก็ประมาณที่ซื้อ
เราก็ตัดสิน
เฮาสิตัดสินใจด้วยอัน
ตัดสินให้ บางทีหน้าคือโจรใจดีก็
แม่นแม่น
แม่น
มีเนาะ
อ่ามันมีหลายแบบได้คนเฮา
ไอ้ตัดสินใจแบบนั้นก็
แม่
เนาะ
บ่มีได้เนาะ
หน้าตาล่อๆเราๆอ่ะเบิ่งจิตใจ
โหดก็มี
โหดก็
แม่น
แล้วเนาะ
มี
เอามันมันบ่แน่
<laughs>
คนเฮามันบ่แน่บ่นอน
คนเฮา
อ่าอ่ามันบ่แน่บ่นอน
เนาะ โดยโดย
แม่น
โดยป้าสันมีแต่ว่าทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เด้อชะนวนเด้อเนาะ
อืม โดยโดยอ่ะ
โ
โด
สบาย
ดยสบายด
ยโดยให้บ่บุญเนาะขอตัวี
เด้อ
ไปแต่ว่าอ้ายอยู่แถบนี้อยู่นะเฮาเข้ามาใหม่เด้ออ้ายเด้อโดยว่าจังใดกันเนาะ
อ่ะ
ราคาสิออกเสียหาย สามเดือนหนึงจะเอาก็ได้เนาะอ้ายสุดท้ายปลายมันเนาะ
จากว่าเรา จากว่าเราอยากนั่นอยู่ไปจ้าไปประอันนั้นเราโลด <laughs> เนาะ
เอาให้เป็นมื้อนี้ซะอ้ายเราบ่เอาเงินมื้อนี้
โอ้แม่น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 
เออ อ้ายเราบ่เอาเงินถึงจะให้เราก็บ่เอามื้อนี้
แต่ ปกตินี่เราก็บ่ได้ค่อยมาเฮ็ดเวียกกันนี่เนาะ
แม่น
ถ้าเป็นวันศีล
เออปกติอ้ายคือบ่ได้มาเฮ็ดเวียกวันนี้
มันอยู่ไปมันก็ อันนั้นมาเฮ็ดมันก็แล้วแล้วก็แล้วไป
อ๋อ
มัน
โดยโดย
ยังเหลือบ่หลาย
อาสันมาตรงนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งสุบุญก็ได้เข้ามา
เนาะ
เบิ่งทั้งอ้ายเราติดบานประตูให้พี่น้องเลย
อืม
แล้วก็ มาถามเรื่อง รายละเอียดของน้องมูเพิ่นเนาะโดยแล้วเฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดหลายปานใดมีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นทักมาแล้วก็ให้เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งก็คือฮู้แหละแล้วน้องเพิ่นบ่อยู่เฮือนเฮาสิเข้าไปเว้ากับไผเนาะ
เหนื่อย แม่น
ก็มีแต่รอถ่าทั้งน้องเพิ่นมาเพิ่นแหละจังใดก็ให้พี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือกันเด้อเนาะโดยอ่ะไปแล้วสบายดี
เนาะ
โด ย